ครับเรียนอย่างนี้ครับก็เป็นขั้นตอนที่ยังไม่ครบนะครับนั่นหมายถึงว่าท่านยังไม่ได้ ยืนยันตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าขั้นตอนไม่ครบนะครับก็จะเป็นผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ไปนะครับถามว่าจะเป็นผู้ที่สามารถไปลงในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับท่านเป็นคนมีสมาร์ทโฟนนะครับทีนี้ ถือว่าไม่ได้ลงทะเบียนครบตามกระบวนการและตามเงื่อนไขของเราครับ
ก็เสียศูนย์เปล่าอุทธรณ์อะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
ครับถือว่าไม่ได้ครับ
เช่นเดียวกันกับทุกคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนในทางรัฐแต่ต้นใช่ไหมครับจะไม่สามารถจะไปใช้สิทธิ์ตรงนั้นได้
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
แล้วรัฐบาลจะตรวจสอบยังไงว่าเขาเป็นคนมีสมาร์ทโฟนหรือไม่มีสมาร์ทโฟน
ครับเดี๋ยวจะมีการประกาศตรงนี้นะครับว่าขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับใช้เวลาอีกประมาณไม่เกิน1เดือนจะมีความชัดเจนนะครับว่า ตรงนี้จะมีขั้นตอนยังไงในสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนยืนยันแน่นอนว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนได้รับสิทธิ์แน่นอนนะครับ
ซึ่งจะอยู่ในเฟส3พร้อมกันใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นเสมอไปนะครับอาจจะแยกกัน
และสำหรับกลุ่มเฟสที่3คืออายุไม่ถึง60เนาะแต่ว่าโหลดแอปมาแล้วแต่ลงทะเบียนไม่สำเร็จเหมือนกัน
ลงโหลดแอปมาแล้วลงทะเบียนไม่สำเร็จก็ถือว่าไม่ได้ลงทะเบียนครับต้องเป็นคนที่ลงทะเบียนสำเร็จก็ตามเงื่อนไขเลยครับ1ลงทะเบียนสำเร็จ2เรื่องรายได้2เรื่องเงินฝากแล้วก็เรื่องอายุ แล้วก็ไม่เป็นผู้ต้องขังอะไรต่างๆนะครับตามเงื่อนไขเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนั่นคือคำยืนยันจากนายเผ่าภูมิโรจนสกุลนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังสำหรับพี่น้องประชาชนทั้งเฟสที่2แล้วก็เฟสที่3ที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐปรากฏว่าท่านลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไม่สำเร็จไม่ถึงขั้นตอนที่1ไม่ถึงขั้นตอนที่2และในส่วนของการลงทะเบียนปิดรับลงทะเบียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกลุ่มนี้หมดสิทธิ์รับเงิน 10,000 บาทแล้วก็กลุ่มนี้นะคะไม่สามารถมาลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยตัดสิทธิ์รับเงิน 10,000 บาทด้วยค่ะคุณผู้ชมส่วนกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่อยู่ในส่วนของเฟส3กลุ่มบุคคลทั่วไปนี่แหละค่ะลงทะเบียนไม่สำเร็จอีกนะคะคุณผู้ชมกลุ่มนี้ก็โดนตัดสิทธิ์ในการรับเงิน 10,000 บาทด้วยเช่นกันวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามคลิปเสียงจากคุณอนุวัฒน์จัดให้ค่ะชัดเจนในทุกประเด็นสรุปรายละเอียดให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
มีข่าวร้ายจะแจ้งนะ ทนฟังกันนิดนึง สำหรับคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ อายุ 60 ปี และผลปรากฏว่า ตอนนี้ มันขึ้นว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จ หรือไม่ได้ทำตามขั้นตอนเนี่ย คุณจะไม่ได้ไปต่อ แล้วคุณก็จะไม่มีสิทธิ์ไปลงในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยนะครับ คือวันนี้คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยคลังท่านบอกแบบนี้นะครับกรณีที่ คุณลงทะเบียนเงินหมื่น ของกลุ่มอายุ 60 ปีขึ้นไป แล้วผลปรากฏว่าในแอปทางรัฐเนี่ยมันขึ้นว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จหรือจู่ๆก็คือ ไม่มีรายชื่อคุณบ้างหรือหมดเขตการลงทะเบียนไปแล้วเนี่ย ถือว่า เป็นการลงทะเบียนไม่ครบขั้นตอนนะครับจึงไม่ได้รับสิทธิ์เงินหมื่นรวมถึงคุณจะไม่สามารถไปลงทะเบียนในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนได้เพราะ ถือว่าไม่ได้ลงทะเบียนครบตามกระบวนการและก็ตามเงื่อนไข ก็จะถือว่าคุณเนี่ยเสียสิทธิ์ไปเลยนะครับ เสียสิทธิ์ไปเลยครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าเห็นใจ เพราะว่าคนที่ลงไปก่อนหน้านี้แล้วคนที่เข้าไปตรวจในแอปทางรัฐเนี่ยมันอยู่ขั้นตอนที่3แต่พอไปกด วันที่22ในการตรวจสอบสิทธิ์ ปรากฏว่า 1ไม่ได้ยืนยันตัวตน คือไม่ครบกระบวนการเนาะ2คือ เปิดมาแล้วเขียนว่าปิดการลงทะเบียนไปแล้ว3คือ อ้าวไม่มีรายชื่อ สรุปแล้ว คือไม่ทำตามกระบวนการให้เสร็จสมบูรณ์ นั่นก็แปลว่าคุณไม่ได้รับสิทธิ์เงินหมื่นนะครับแล้วก็จะไปลงในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนไม่ได้เพราะถือว่าคุณเนี่ยมีสมาร์ทโฟนและมันมีชื่ออยู่ในแอปทางรัฐไปแล้วครับ มิฉะนั้นอันนี้ผมคิดเองนะมิฉะนั้นกลุ่มต่อไปที่จะได้เป็นเงินดิจิตอลก็คือกลุ่มที่บอกว่าเฟส3อายุ16ถึง59ปีคุณเข้าไปที่แอปทางรัฐของคุณซิแล้วลองกดซิว่าสรุปแล้วเนี่ยอ้าวคุณอยู่ขั้นตอนไหน นะ ถ้าสมมติคุณอยู่ขั้นตอนที่3คุณแคปหน้าจอไว้เป็นหลักฐานว่าฉันได้ลงทะเบียนแล้วทุกอย่างมันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะหรือบางคนเนี่ยเข้าไปไม่เคยเข้าเลยตั้งแต่ลงทะเบียนลองเข้าไปดูหน่อยว่าคุณลืมยืนยันตัวตนหรือเปล่าขั้นตอนไม่ครบถ้วนหรือเปล่าเพราะมันจะมีผล ต่อสิทธิ์ของคุณที่คุณจะได้เป็นเงินดิจิทัลในเดือนเมษายนถึงมิถุนายนนะครับเข้าไปตรวจสอบด้วยนะอันนี้ผมเตือนแล้วนะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเขากำลังจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับกลุ่มที่ ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับซึ่งก็ยังไม่ได้บอกวันเวลาสถานที่หรืออะไรนะ เขาจะใช้เวลาอันนี้คุณเผ่าภูมิบอกว่าจะใช้เวลาประมาณสักเดือนถึง2เดือนนะ ตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะยังไงก็ต้องขอดูตัวเลขอะไรต่างๆก่อน ไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มนี้อ่ะคุณก็จะได้ลงทะเบียนอันนี้ดีใจด้วยแต่ ไม่มีสมาร์ทโฟนคือไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆนะครับ คำว่าไม่มีสมาร์ทโฟนกับไม่มีโทรศัพท์ต่างกันนะครับ ไม่มีสมาร์ทโฟนก็คืออ่ะสมาร์ทโฟนก็คือโทรศัพท์แบบเนี้ยที่มันสามารถโหลดแอปได้เนี่ยอันเนี้ยถือว่าสมาร์ทโฟน ต้องเป็นคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆก็คือเอ๊ะตอนนี้จะแยกยังไงระหว่างคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน กับคนที่มีโทรศัพท์แต่คุณพ่อคุณแม่หลายคนเป็นปุ่มกดอ่ะ มันก็ไม่เรียกสมาร์ทโฟนเนาะ แต่ทีเนี้ยจะตรวจสอบยังไงเอาเป็นว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเดี๋ยวอีกไม่เกิน2เดือนเขาคงให้ลงทะเบียนแต่จะแยกแยะยังไงซึ่งรัฐบาลบอกว่าโอเคเขามีวิธีการของเขานะครับ ดังนั้นเอาอย่างนี้แล้วกันใครที่มีแอปทางรัฐคุณช่วยเข้าไปตรวจสอบคุณสมบัติของคุณหน่อย ตอนนี้ไอ้หลายคนไม่เคยเข้าไปนานแล้วลองเข้าหน่อยสิเข้าระบบด้วยนะไม่ใช่เปิดมาแล้วตกใจมันต้องเข้าระบบแล้วขึ้นเป็นชื่อคุณนะว่ามันเป็นยังไงมันหมดสิทธิ์มันหมดเขตมันอะไรยังไงหรือเปล่านะครับหรือบางคนอยู่ขั้นตอนที่3แล้วก็แคปหน้าจอเอาไว้ยืนยันว่าเฮ้ยฉันตรวจแล้วอยู่ขั้นตอนที่3จะได้ส่งเรื่องไปแย้งกับหมายเลข1111ได้นะครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมก็ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากคุณอนุวัฒน์จัดให้ด้วยนะคะ ที่ชี้แจงรายละเอียดให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบค่ะสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ใครที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จเฟสที่ 3 กลุ่มบุคคลทั่วไป ใครที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะคะ หมดสิทธิ์รับเงิน 10,000 บาทจากทางภาครัฐค่ะคุณผู้ชม นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ